สวัสดีครับผม ERROR MAN ครับคลิปนี้ก็ใส่เรียบร้อยนะครับล้อแม็ก ล้อหน้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ใส่ได้ มันจะมีจุดแก้ไขอยู่เล็กน้อยก็คือตอนนี้ถ้าเกิดจับใส่เลยเนี่ย ระยะซ้ายขวามันจะไม่เท่ากันนะครับมันจะต้องไปปาด ไอ้ตรงเนี่ยไอ้ที่ว่ามันยึดติดเนี่ยกับดุมเนี่ยปาดออกไปสัก2 มิล มันจะทำให้ล้อขยับมาฝั่งด้านนี้ด้านฝั่งเนี้ย เพราะว่าตอนนี้มันจะมาชิดกับฝั่งนี้มากเกินไปนะครับ มันเลยแบบเบี้ยวนิดนึงถ้าเกิดใครจะเอาเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดจะให้แบบ perfect ก็คือไปปาดให้มันขยับมาฝั่งนี้สัก2 มิลแล้วก็ ชุดตรงไอ้ที่รองบูทเนี่ย อันนี้ผมใส่คร่าวๆไว้ก่อนนะครับ มันจะต้องเพิ่มมาประมาณ ข้างนี้น่าจะประมาณ ไม่ชัวร์ตัวเลขนะ มันจะต้องลองใหม่อ่ะ อันนี้ผมใส่คร่าวๆไว้หาแหวนอะไรทรงเดชยัดไปก่อนทางซ้ายและขวานะครับ ก็มันเป็นแหวนของล้อรถไฟฟ้าพอดีเลยรู20 มิลอ่ะ เป็นพวกล้อ 3,000 วัตต์อ่ะมันจะใส่ได้ ก็เดี๋ยวต้องไป ปาดตรงนี้แล้วก็จัดบูทตรงนี้ใหม่ให้มัน balance มากกว่านี้นะตอนนี้แค่ใส่ลองคร่าวๆอยู่ยังวิ่งไม่ได้ ก็ส่วนล้อหลังไอ้ล้อหน้าพวกดิสอะไรเนี่ยย้ายมาใส่ได้เลยไอ้พวกนี้ล้อหน้าแทบจะไม่มีปัญหาเลยก็แค่หาบูทแล้วก็ไปปาดดิสเพื่อให้มันขยับมาตรงกลางนะครับ วิธีถอด ล้อหน้าเนี่ยมันจะมีน็อตตรงนี้ยึดสองฝั่งใช่ไหม ไอ้ฝั่งที่จะต้องขันน่ะเราคลายสองตัวนี้ออกแต่ฝั่งที่ไม่ต้องขันน่ะก็ไม่ต้องคลายออก แล้วก็ข้างในเนี้ยมันจะเป็นเบอร์17ผมไปซื้ออันนี้มากะว่าเบอร์รวมสบายแล้วมีเบอร์17ด้วย แต่บังเอิญมันติดตรงเนี้ยมันเลยยัดเข้าไปไม่ถึงเนี่ย ก็เลยใช้ไม่ได้อีกมันต้องเป็นเบอร์17ที่มันลึกกว่านี้ ถึงจะเข้าไปเกี่ยวข้างในมันได้อะก็เลยซื้อมาเสียเปล่าเลย100 กว่าบาทเสียดายตังค์เลยผมก็เลยต้องแปลงอันนี้ขึ้นมา นี่แปลงแบบนี้ขึ้นมา อันนี้ก็ประมาณเบอร์16มั้งไม่ถึง17หรอกแต่ก็พอขันได้แล้วก็ใช้ตัวน็อตข้างในเป็นตัวเบรกไม่ให้มันหมุนคลายนะครับแล้วก็ใส่อย่างนี้แล้วก็ คลายตัวนี้ก่อนแล้วก็หมุนได้อยู่เพราะว่าน็อตตัวนี้มันไม่มี torque มันแค่ใส่ไว้เพื่อปรับระยะแล้วมันใช้ตัวนี้ในการยึด ใช้ได้ถ้าเกิดใคร จะหาวิธีถอดก็คือนี่ประมาณนี้เลย น็อตอันเนี้ยให้มันเป็นเบอร์17อ่ะหรือถ้าเกิดเป็นน็อตงานก่อสร้างนี่เลยก็ได้เนี่ย17ใส่ไปอย่างงี้ เนี่ยมันใส่ได้พอดี เบอร์17แล้วหัวมันอะแล้วก็คีมล็อกบีบหมุนก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยอันนี้เราหน้าจบไม่มีอะไรก็ใช้งานได้เลย แล้วก็ต้องแก้บางโคนหน่อยบางโคนเดี๋ยว ต้องไปหาวิธีไม่โหลดของเดิมก็เปลี่ยนใหม่เป็นของพวก 350D อะไรที่มันตรงรุ่นอ่ะ อันนี้เดี๋ยวค่อยแก้ทีบางโคนแล้วก็ชุด ด้านหน้าก็ต้องโหลดลงมาประมาณสัก2 นิ้ว มันก็จะ นี่ เห็นแววแววล้อแม็กแหละข้างหลังล้อแม็กด้านหลัง อันนี้ล้อเก่า ด้านหลังก็ใส่แล้วมันจะประมาณนี้อันนี้มันจะเป็นเบอร์ยาง14070นะครับของเก่ามันจะหนากว่าอันนี้มัน150มันก็จะดูบางๆลงหน่อยไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่ ส่วนล้อหลังปัญหานะครับปัญหาแบบปัญหาเกิดเลยล่ะ อันนี้เป็นล้อของ 350D นะครับก็ลองใส่ดูแล้วใส่ arm เกาะ arm แล้วทุกอย่างได้หมดยกเว้นนะครับระบบเบรกมีปัญหาเลย เพราะว่าชุดไอเนี่ยความกว้างของอันเนี้ยเอาดิสของล้อเดิมเอาดิสของล้อเดิมมาใส่ไม่ได้ อันเนี้ยมันมีระยะที่กว้างกว่า มันเลยทำให้ ใส่ปั๊มเดิมเนี่ยไม่ได้ อันนี้ขาปั๊มเดิม มันจะต้องมีการแปลงละ แต่ยังไม่รู้ว่าแปลงยังไงครับ เนี่ยมันติด เนี่ยถ้าใส่เงี้ยแล้วมันติด เนี่ยมันหมุนไม่ได้ มามันติดเนี่ย ก็เลยจะต้องหยุดไว้ก่อนเนี่ยมันติดนิดนึงเนี่ย มันดันมากว้างกว่า ซะอย่างนั้นเซ็งเลยจบไม่ได้ ก็ล้อหลังก็น่าจะต้องใส่ล้อเก่าวิ่งไปก่อนละทีเนี้ยเพราะว่าต้องหานั้นทำแหละอันนี้ตึงมือเกินที่เราจะทำได้แหละ มันน่าจะต้องอย่างที่เขาว่าแหละ อาจจะต้องตัดแป๊ดแล้วก็แปลงเป็นขาอะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งแล้วก็ใช้จานเดิม เพื่อให้มันหลบอันนี้หลบเข้าไปข้างในหน่อยไม่รู้อะมันมี ต้องไปขอลอกงานกันบ้านที่เขาทำมานะครับกะว่าใส่แล้วกำลังจะวิ่งอยู่แล้วเนี่ย จะเพียวลมแล้ว ข้างหลังก็น่าจะใส่โช้คเตี้ยแหละโช้ค365 3อะไรทุกอย่างอะของตัว 350D อะน่าจะ365มิลมั้ง แล้วมันจะเตี้ยลงมาอีก ทรงกำลังจะมาเลย ติดตรงข้างหลังก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนนี้ผมทักไปหาช่างที่เขาทำที่เขาเคยแปลงอยู่อ่ะ ก็น่าจะต้องประกอบกับและให้มันขี่ได้แล้วก็ขี่ไปหาเขาครับ แม้ก็ต้องหารถ ขนไปแต่ก็น่าจะขนไม่ไหวอะเพราะว่าอยู่ไกล ร้านอยู่แถวแถวนครปฐมนู่นอ่ะถ้าเกิดจ้างรถกระบะก็น่าจะหลายพันอาจจะต้องประกอบและขี่ไปเองอ่ะ ก็ เสียดายกำลังจะสวยเลย ก็วันนี้นะครับก็ตั้งแต่ช่วงเที่ยงแล้วมั้งช่วงเช้าก่อนเที่ยง ก็ถอดหรือข้างหน้าดีมันยังจบให้ได้ยังพอจะวิ่งได้ข้างหลังก็เดี๋ยวต้องประกอบกลับคืน ข้างหลังก็ไม่มีอะไรมากก็จะมีน็อตสวิงอาร์มแค่2ตัวชุดตัวนี้เป็นเบอร์21ผมก็ใช้เป็น เนี่ยกากบาทของรถเก๋งเนี่ยมันมีเบอร์21อ่ะก็เหยียบออก torque จากโรงงานมามันจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ เรา พอที่จะบิดออกได้นะครับ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีล้ออื่นไหมที่มันตำแหน่ง มันใกล้เคียงกันนะ มันจะมีของ350เอ้ย 368D อ่ะที่มันไม่ใช่ 368G อ่ะ ที่มันเป็นล้อแม็กไม่รู้ว่าตรงนี้มันเท่ากันเปล่า ตอนแรกก็ ฟังคร่าวๆมาก็คิดว่ามันแบบว่า ห่างกันนิดหน่อยนะครับก็เลย ไม่ได้ซื้อดิสมาด้วยคิดว่าดิสมันเข้ากันได้ตอนแรกคิด ว่าระยะที่เขาพูดถึงกันนึกว่าระยะอันเนี้ยมันสูงต่ำแล้วกะว่ากินหมูแล้วค่อยมาปรับตรงนี้เอาที่ไหนได้หมายถึงระยะ ความกว้างจบเลยทั้งเนี้ยเกินน่าจะต้อง สร้างงานกึ่ง เรียกว่าอะไรนะ spacer ขึ้นมา โอเคนะครับคลิปนี้ก็ เอามา ให้ดูเป็นอุทาหรณ์นะครับก็ นี่แหละครับที่บอกไว้ตั้งแต่คลิปก่อนนู้นที่ว่าต้องลองขึ้นงานด้วยถึงจะรู้ปัญหาถึงได้มาพูดให้ฟังอีกทีว่ามันอาการประมาณไหนอันนี้ยางผมใส่ของ IRC IZSS ใช่ไหมน่าจะใช่ อันนี้มันเป็นยางไทยอ่ะมันคู่หนึ่งประมาณ 3,000 เอง ถ้าเทียบกับ Pirelli มัน ทวนครึ่งหนึ่งอ่ะผมก็เลยลองอันนี้ลองใช้ ยางอันนี้ไปก่อนเพราะว่าดูแล้วต้องเอาเงินไปเก็บงานในพวกนี้เยอะก็เลย เอายางที่มันพอใช้ได้ไปก่อน ยางนี้เท่าที่ดูรีวิวมาก็คือ มันก็ใช้งานได้ดีอ่ะแค่มันอาจจะเป็นยางที่หมดไวอ่ะ น่าจะตามราคาเขาอ่ะ ก็เดี๋ยวลองใช้งานดูก็เพิ่งเคยใช้เหมือนกัน ล้อหลังถ้าจะถอดก็ต้องถอดโช้คออกด้วยไม่ให้มันขวางถอดโช้คถอดอาร์มถอดปั๊มเบรก ล้อหน้านี่ก็ถอดแค่ มันจะมีชุดปั๊มเบรกบางโคลนแค่นี้ก็ น็อต ข้างหน้าก็ที่ว่าถอดน็อตแล้วก็สไลด์ออกแล้วก็ดึงออกได้เลย นี่โอ้โหกำลังจะมาเลย โอเคก็เดี๋ยวรอชมกันในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวติดต่อตอนนี้ทักมาหาร้านแล้วร้านยังไม่ตอบเดี๋ยวต้องรอให้เขาตอบแล้วก็คุย ถ้าร้านเขาว่างก็อาจจะ ไปหาเขาเลยนะครับ ไข้ก็น่าจะหายพอดีแต่ต้องรอหายโควิดอีก แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วโควิดน่าจะใกล้แล้วล่ะก็รอให้ขีดมันจางแล้วค่อยออกนอกบ้านได้นะครับช่วงนี้ก็อยู่ในบ้าน ยังดีที่มีแรงทำรถนะครับ โอเคคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เผื่อเป็นแนวทางกันไปนะครับเผื่อใครอยากจะเปลี่ยนทรงเป็นล้อแม็กนะครับก็ถ้าเกิดไปหาช่างก็น่าจะต้องโหลดให้เขาโหลดมาให้เลยแล้วก็แก้งานบังโคลนเท่าหน่อยถ้าบังโคลนเก่ามันย่อลงมาได้ก็เอาบังโคลนเก่านะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาสามารถแก้อะไรยังไงได้บ้างนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามกันนะครับ ผลงานช่างมั่วๆซั่วๆนะครับดัดแปลงไปเรื่อย เดี๋ยวมันมีอีกเรื่องหนึ่งก่อนจากนะครับไอตัวปั๊มเบรกครับปั๊มเบรกด้านหน้าเนี่ยมันจะใส่ยากนะครับเนี่ยมันจะแบบมีระยะเข้าไปเนี่ยแบบแทบจะพอดีอ่ะ วิธีใส่ก็คือคลายน็อตตรงเนี้ยคลายออกมาให้เบรกมันขยับมีเป็นแบบขยับได้อะ แล้วค่อย เอาปั๊มเบรกใส่เข้าไปอะแล้วค่อยมายึดน็อตจานเบรกที่หลังนะครับมันก็จะใส่ได้ไม่มีรอยนะครับไม่โดนก็ระวังระวังช่วงเดี๋ยวมันจะเป็นรอยถลอก ก็เป็นเทคนิคนะครับจากที่เจอปัญหามาก็มาบอก กันนะครับ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะมี คน ที่เขาอยากทำนะครับแล้วก็ วิ่งไปหาร้านให้ร้านทำนะครับก็หวังว่าจะมาเจอคลิปผมอ่ะก็จะได้รู้ว่าปัญหามันมีอะไรบ้างช่างจะได้เตรียมรับมือนะครับก็ดูแล้วไม่ยากถ้าเกิด ช่างที่มีเครื่องมือก็น่าจะง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเครื่องมือก็อาจจะปวดหัวเกาหัวเลยต้องหาคนที่เขาเคยทำนะครับโอเคคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ